Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on.
สวัสดีพี่น้อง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 เอ้ยออกล่าเฮ็ดผึ่งแต่เช้าอีกแล้วมื้อนี้แต่ว่าเปลี่ยนป่าใหม่มาลองเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดบ่พี่น้องเนาะเพราะว่าไปแต่หม่องเก่าหลายมันก็ใหญ่บ่ทันเนาะเปลี่ยนป่าค่ะมาสังเกตป่าใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้องสำรวจป่าใหม่วันนี้วันอาทิตย์ยี่สิบแปดมันบอกโอ้ยี่สิบแปดจังไดนี่ยี่สิบเก้าเนาะว่าน้ำบ่พี่น้องวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเด้อพี่น้องคะเดี๋ยวอันค่อยเปิดผ้ามันกั้งผ้ามันกล้องออกมาสวัสดีเป็นทางการนี่เนาะพาน้ำบ่พี่น้องตอนนี้ชมบรรยากาศป่าเห็นว่าฝนตกตกดูแต่ว่าป่าทั้งนี้มันมันต้นไม้ต้นไม้เก่าพี่น้องคะดินก็ยังคือจังบ่เปียกดีเนาะแต่ว่าอากาศเย็นแล้วจักบ่สิฮู้เฮ็ดมันสิออกบ่เนาะไปลุ้นน้ำเม็ดแอลค่ะย่างต่อสวัสดีเป็นทางการค่ะสวัสดีค่ะเปิดผ้าม่านกล้องออกมาสวัสดีละเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอ่อตะเวนกำลังสีซองเนาะป้านี่ไหมอันยังพระท่านเห็นเห็ดพ่อดอกพี่น้องค่ะ <laughs> เปิดผ้าม่านกั้งออกมาสวัสดีเป็นทางการก่อนว่าน้ำบ่ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านและขอโทษขออภัยทุกท่านถ้าไม่ชอบคำพูดคำจาสิ่งใดเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องว่าน้ำบ่โอ้ยจะมันกระเดชีเว้าไทยเนาะ <laughs> เอาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคะเว้าเล่นเว้าหัวคือเก่านะคนคนอ่าหาตะเลียงอันมวนมาเนาะค่ะพี่น้องคะมวนบ่มวนกะเอ็ดแอวมวนเนาะยังบ่ทันพอเฮ็ดได้ลงมาเนินนี่ก็โอ้ยย่างบ่พูดหรอกอันป้านี่บ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะเบิ่งป่าเขางามงามโล่งโล่งคนกับปั่นจักรยานอู้เห็นเห็ดดอกนึงพี่น้อง <laughs> มันเห็ดอีหยังล่ะเดี๋ยว <coughs> โอ้ยยังเศร้าอยู่โอ้เห็ดผึ่งอันนั้นตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ่งอีหยังบ่พี่น้องคะเอาเอ็ดดิเห็ดไหมพี่น้องเบิ่งมีเจ้าของบ่ นี่เห็ดชนิดนี้กำลังออกหลายค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเน่าเร็วคันพ่อน้อยๆตุมุติมีนะเก็บนะแซ่บค่ะมันกรุบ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 เนาะเห็ดผึ่งน้อยคันเมืองไทยก็สิเฮ็ดเห็ดผึ่งหน้าแตกว่าพี่น้องเห็ดผึ่งหน้าแตกเนาะเว้ามาแล้วก็แห้งเอ่อส่วนมากอะเหลียวเห็นนั่นเห็ดตุปูละหลายพี่น้องเนาะมาฮอดนี่ก็เลยว่างเป้ว่างกระตาหอยศอกเตรียมฉีดยาป้องกันเห็บหมัดเนาะพี่น้องว่าน้ำบ่ <coughs> โอ้คอแห้งต้องใส่จะได้กินน้ำเนาะจะเศร้าอยู่บ่มีก็สิหมุนไปทางเก่าล่ะเพราะว่าเมื่อวานก็หาบ่ทั่วเนาะเพราะคนก็หาหลายพี่น้องขีดสวัสดีเป็นทางการเด้อค่ะสวัสดีอีกเทียเนาะกลับมาสวัสดีอีกรอบคือเก่าพี่น้องคะอ่าบรรยากาศมื้อนี้วันอาทิตย์อากาศดีดีเพิ่นว่าเนาะโอ้คนก็สิออกมาหาเฮ็ดหลายอยู่ดอกแต่ว่าป่าใกล้บ้านนี่ก็คนหาหลายมันก็ได้ห่างๆเนาะมันมีบ่หลายพี่น้องคะมันคันป่าไก่คนก็สิหลายคือกันนั่นล่ะช่วงนี้คนก็รอคอยหาเห็ดตลอดเนาะพี่น้องแม่นอีหยังเห็นหญ้านู่นๆก็ว่าแต่แม่นอันเห็ดกำลังสิพุดสิโผล่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเอาอย่าเว้าเหรียญเว้าหัวหลายอันแบตมันสิ <coughs> เบิดเร็วเนาะค่ะไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle Denmark นำเด้อค่ะเอาไปหาเก็บเห็ดหาอยู่หากินตามธรรมชาติคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะเฮาก็สงสัยโอ้น้ำตั้งแต่ขวดเมื่อวานพี่น้องเบิ่งเบิดมื้อกินน้ำครึ่งบ่ได้ขวดใหม่มานี่คันเบิดนี่เฮ็ดได้นี่เบิดก็กลับบ้านเนาะเพราะว่าวันอาทิตย์แฟนเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านเนาะเฮ็ดงานบ้านถ้าเพิ่นว่าสิทาสีต่อซั่นทาสีหม้องใดบ่ทันทาก็ทาเองหม้องใดเพิ่นสิทาเองเนาะทาหม้องสูงๆเอสแอลทาบ่ถึง <laughs> ไปค่ะไปลุ้นกับเอสแอลไปกันเลยไปกันเลยอย่าลืมเด้อ เสียงคนตัดไม้บ่ โอ้เฒ่าพี่น้องคะ พี่อีกดอกหนึ่งได้บ่นี่ ว้ายดอกยักษ์เลยพี่น้อง เห็นแตะขา นี่ อุ้ย ลมเป็นเงงมันหนัก อู้งามอยู่พี่น้อง พูดอ่ะ ดอกบักไง ฉ่ำน้ำ พี่น้องคะ ว้าย เอา กระตากระลม <laughs> เบิ่ง พ่อดอกนี่แหละนี่เห็นดอกเน่านี่พี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวก็เลย อัน นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเลยเห็นอันดอกนี่ไหม เนาะ เอา เดี๋ยวตัดขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันได้บ่ มีอีกบ่ โอ้ยดอกแรก พี่น้องคะแดดกำลังส่อง ใส่ถุงมือ ดอกแรกแหกมันบ่พี่น้อง เอา ตัดออก เน่าบ่ อุ้ยขางามพี่น้องเห็นบ่ โอ้ได้ขาเนาะ โอ้ หนักได้ดอกเดียวนี่ ได้จังสี่จักสิบดอกเนาะพี่น้อง <laughs> สิบดอกปาดออกพี่น้องค่ะเอาไว้ทำเป็นเชียน้ำ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวปาดออก ปาดออกหลายๆดอกเนาะ เพราะว่าดอกใหญ่ดอกบาน หนักค่ะมันอมน้ำ ใส่มือนี่ ทุกมือ โอ้ นี่น้อง ว้าซ้ำแขนเดียวเลย เห็นบ่ตาหน่อยหอยศอกดอกเดียว โอ้ เสียดายเนาะดอกนี้บ่ ย่างกลับมาป่าเก่าพี่น้อง เป็นชั่วโมงบ่พ้อเห็ดพ้อดอกเพราะไกลเนาะ ตัวสิฮอด กลับมาป่าเก่า มาเก็บเอาเห็ดถ่าน เห็ดถ่านมันกรอบ เก็บหลายดอกแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เปิดกล้องถ่ายเพราะว่า <laughs> เมื่อย <laughs> ย่างเมื่อย เห็นแต่คน ย่างออกกำลังกาย เก็บเห็ดถ่านค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวานบ่บ่เห็นบ่เห็นอีกเลยค่ะพี่น้องค่ะได้ดอกใหญ่นี่ แล้วก็มีเห็ดละโงกดอกหนึ่งนี่ ย่างมาพ้อดอกบักใหญ่เลยเนาะ งามๆ ประมาณนี้แหละหาเก็บเห็ดถ่านค่ะพี่น้อง เอา เห็ดผึ้ง ได้ปะ อืม ได้อยู่ เห็ด ผึ้ง ย่างหาเห็ด เห็ดถ่าน ส่วนมากมันก็ไปทางเนานี่ เห็นบ่คะ ถ่านเลียดดอกนี้ได้บ่ปุ๊นี่ งัด โอ้ย เนี่ยเห็นบ่มันอยู่ใต้หม้อแล้วเขาคนย่างเหยียบอ่ะพี่น้อง คนย่างเหยียบเนาะ นี่แตกเบิดค่ะแต่ว่าขาสิได้บ่เดี๋ยวลองตัดเบิ่งเนาะ อืม อืมอาจสิได้อยู่ อากาศดีวันอาทิตย์คนกับพาหมามาย่างมาปั่นจักรยานนำบางหันได้อยู่พี่น้องขางามๆขาใหญ่เนาะแต่ว่าอันนี้ที่ บ่ได้แล้วนี่เนาะ พุ่น เราก็ปาดชวบเบิ่งโลดนี่นี่ เนาะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ มึงห้อยคุย นี่ เห็นได้บ่นี่ โอ้ย โอ้ได้อยู่พี่น้องนี่ หักครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งดอก อยู่ใต้หมอดคนก็สิย่างเหยียบแล้วพี่น้องนั่นเห็นบ่ นี่ บ่รอด ดอกนี่ล่ะรอดบ่ นี่ห้อยขุยมันขึ้นมาใหม่ได้นี่ นี่ค่ะ ปาดมองนี่หลายดอกอยู่พี่น้อง แม่นบ่ดอก โอ้ยแม่นอยู่ นี่อีก สองดอก นี่อีกดอกนึงพี่น้อง พุ่นพุ่นอีกสองดอก เดี๋ยวเก็บเอา ดอกนี้ก็เนาะ ขายาวงามนี่อ่อนๆแบบนี้ก็บ่มีหนอนเจาะตีนเจาะขามันงามอยู่พี่น้องดอกนี่แต่เฮ็ดทานอยู่เอาดอกนี่ดอกนี้ก็ได้พี่น้องมีแมงสาบหน่อยอยู่เลยเอาสองดอกนี่นะเอาบ่ได้เฮ็ดผึ่งก็ได้เฮ็ดทานก็แซ่บเนาะพี่น้องว่านำบ่อืมดอกนี้สิได้บ่อู้เบิ่งดอกนี้บ่ได้เนาะนี่พุ่นอีกดอกนึงนี่ได้บ่โอ้น่ะเสียงคนปั่นจักรยานโอ้สองดอกดอกน้อยนำพี่น้องโอ้แซ่บดอกน้อยนี่โอ้เสียดายขาน้องตามีเห็ดอันนี้นำนี่เห็ดอันนี้ก็เห็นคนเก็บหลายๆเด้อเขาตัดเอาเต้าดอกมันค่ะ <coughs> อู้สามดอกติดกันเอาเก็บเห็ดท่านนะเอาสามดอกเอาไปร่วมกันเบิ่งดอกนั่นพุ่นอีกที่ใดว่าพุ่นเนาะแต่ว่าแตงโมนี่ใส่กระตาน้อยหอยสอกกันพี่น้องเอามืดบ่พี่น้องเก็บแบตก่อนเด้อพี่น้องตัดขาใส่กระตาหน่อยหอยศอกก่อนดอกนี้ยางงามเหยียบได้บ่ดอกนะอ๋อดอกนี้ก็ได้อยู่พี่น้องว่าจะขาบ่มีหนอนเนาะเฒ่าเฒ่าแต่ว่าเห็นดอกนี่พี่น้องดอกอ่อนๆเนี่ย พอดอกนี่ปิดกล้องไว้ก็เลย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องหามีดอยู่ใส่ล่ะเอาเก็บเห็ดถ่านนะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเสียดายขาโอ้ยมีเจ้าของเขาอยู่เอาขานั่นไว้ให้พี่น้องเขาเนาะพูดอะขาไหมยางงามเลยเนาะเห็ดถ่านเลือดดอกใหญ่ๆขาอวบๆบริสุทธิ์พุดพองอีกต่างหากพี่น้องคะขาเขาจั่วเลยมีอีกบ่ดอกใหญ่แบบนี้อืมนู่นนี่มาพอพี่น้องมาพี่ว่าย่างปีนขึ้นเนินเนาะมาพอดอกหนึ่งค่ะเห็ดผึ้งหวานเนาะเอาถุงมือก็ถอดต้องใส่ถุงมือแหละพี่น้องเลยดอกที่สองของเราวันนี้เด้อพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเอามาทางนี้ก็ยังพอหมานอยู่เนาะแต่เห็ดถ่านพร้อมพี่น้องเป็นย่างฟังปุ่นตังอันชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะนี่ไหมบ่ได้เห็ดเลยกลับมาฟังนี่ยังพอได้อยู่เนาะนี่ไหมพี่น้องเอ้ยงามเลยนี่โอ้ทางใดป่าใหม่นี่ก็อยากไปลองเบิ่งเนาะว่ามันมีเห็ดบ่ผลสุดท้ายแห้วค่ะพี่น้องได้มาดอกเดียวเห็ดถ่านกับบ่มีอืมได้เห็ดได้เห็ดผึ่งดอกใหญ่ดอกนึงแล้วก็อ่าเห็ดละโงกเนาะนี่เอาเห็ดผึ้งดอกที่สองมีบ่พี่น้องได้ทำนี่แหละพี่น้องหลายชั่วโมงได้เห็ดถ่านเห็ดผึ่งสองดอกเนาะเอาละสิลาพี่น้องละกลับบ้านละค่ะพี่น้องเมื่อยสวัสดีพี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อยแล้วค่ะย่างหลายกิโลอันบ่พอเห็ดผึ้งหวานได้อยู่สองดอกค่ะนอกนั้นก็มาเก็บเอาเห็ดถ่านเนาะพอได้เห็ดถ่านนำเออเอ๊ะเดี๋ยวก็สิปิดคลิปละลา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL Lifestyle Denmark นำเด้อค่ะแต่ได้บ่หลายดอกได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องบ่เต็มกระตาน้อยหอยศอกมื้อนี้บ่หมานค่ะเนาะแต่ว่าก็ได้ออกมาออกกำลังกายเนาะม่วนคือเก่าเข้าป่าเฮ็ดได้น้อยได้หลายเนาะมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ตื่นเต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เสียใจ ไม่ได้ตื่นเต้นบ่พ้อเห็ดผึ้งหวานเป็นหมู่ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะแต่คนเฮามันก็บ่ได้หมานทุกมื้อเนาะ ปานนั้นบ่ไปละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ SL Lifestyle Denmark แน่เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ SL นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เว้าผิดเว้าถูกเว้า บ่ดีบ่จ๋าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ไปละค่ะ